สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคครับ ครับมื้อนี้ครับทางช่องเฮาสิพา เอฟ ซี ครับไปตามแนวทางตัวเลขของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ หลังจากแนวทางรัฐบาลประกาศผลนะครับ แนวทางตัวเลขของปู่เข้าเต็มๆกันเลยศูนย์สามนะครับ แล้วก็วิ่งล่างสามเม็ดเดียวมาทั้งเหล็กวิ่งเลยครับทั้งประกบคู่นะครับเข้าเต็มๆกันเลย แนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เอฟ ซี สิบ่พลาดแนวทางครับข่าวสาร จากทางช่อง นะครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไป ติดตามตัวเลขแนวทางครับหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปด อ่าตอนนี้ปู่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วได้โทรมาหาทีมงานเฮาเป็นอย่างด่วนปู่ อ่าสบายขึ้นแล้วนะครับ อ้าวครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปพบไปพ้อกันอยู่วัดปู่ได้เลยครับ
การค่ะปู
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ แนวทางเนาะปูเขาเต็มๆเลยนะคะ เอฟ ซี แนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ อาจจะบาขอโทษขออภัยเด้อค่ะ จะบอกว่าแมันหยิบใบสคริปต์ตกเก่ามาอยู่นะคะบ่ได้ถือมานะคะเนาะแต่ว่าฉบับก็ได้โซ่ไปให้ เอฟ ซี เบิ่งหลาย อ่าสองคลิปแล้วนะคะสำหรับแนวทางของปูนะคะ เข่าศูนย์สามสามศูนย์เนาะ อ่ะงวดนี้สิเป็นตัวใดต้องมารอเบิ่งนำกันนะคะ เดี๋ยวฉบับสิขึ้นให้ เบิ่งเอาอีกที่หนึ่งนะคะเนาะ ใบเก่านะคะ เอาปูว่าล่างรอก่อนมาสั่น ปูเขียนบอกก่อน
คุยกันว่าหันกับโยมล่างนั่นรอกันเพิ่นสิจับคู่มาให้
ค่ะ ประมาณมือใดคะปู
อันเพิ่นเข้าเข้าไว้ว่าหนึ่งแต่ว่ารอรอเพิ่นจับคู่กันรอโหลดเลขเจาะมากัน
อ๋อ
ล่างน่ะ
รอบนี้วันที่หนึ่งเลยบ่ปู
อืม
ปูว่ารอก่อนนะคะเนาะเอาเลขบนไปก่อนนะคะ เลขวิ่งก็ยังว่าปล่อยบ่ปูเลขวิ่ง
นี่หกกับเจ็ดบนเลขวิ่งล่างบ่น่าเด็กเอา
อ๋อ บ้านละได้เลย
เออ
ค่ะ
รอเท่ากัน
ค่ะปู
แต่ว่าจะได้มันก็ได้อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ ปูว่าจังไรก็ได้อยู่แล้วนะคะรอก่อนว่าซั่นนะคะเนาะ ตามที่ปู บอกเลยนะคะ อ่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะล่างลอกก่อนนะคะเนาะ อาคารแคปหน้าจอนะคะเนาะแนวทาง ตัวเลขนะคะเนาะปูบันงวดสีมานี่เป็นงวดที่สี่แม่นบ่ค่ะ
อ่า
ฮะงวดที่สี่นะคะ เอฟ ซี เนาะ
คุยกันกับเพิ่นอยู่บางหันว่ารอเลขเจาะล่าง
ค่ะ ปูว่าเพิ่งคุยกับเพิ่นแล้วนะคะ เอฟ ซี ว่าปูคือฝันแม่นแท้ว่าซั่นค่ะ
เอาละเอาฝันทั้งท่านมันก็ได้อย่างท่าน
ค่ะ
ฝันว่าเขาเถียงกันสองคนน่ะนะ
ค่ะปู
ฝันว่ามันมาเถียงกันว่าผู้หนึ่งออกศูนย์ห้าห้าศูนย์ผู้หนึ่งว่าสามศูนย์ศูนย์สามน่ะเจ้าจะฟังใบนะ
ค่ะ
มันก็เลยไปออกของบักอันนั้น
ของผู้อ่านผู้ผู้ที่สองเนาะปูเนาะ
เออ เออ วิ่งสามตารางกับมันใจสาม
ค่ะปู
เพิ่นให้มากับศูนย์สองกับศูนย์สามเนาะ
แม่นค่ะ
ตานั่น
ปูว่องให้ศูนย์สาม
เอออ่าว่องใส่ศูนย์สาม มันก็มาศูนย์สามมันออกสามศูนย์
ค่ะ
แค่สองหางกลับเอาบันแต่มันถึงเลขอัน
แม่นอยู่ค่ะปู
เออมันอัน เลขกัน
เลขเพิ่งออกแต่กับกันเนาะปูเนาะ
เออมันมันเลขนายกมันเกี่ยวกับนายก
ค่ะ
เลขมันมีเท่านี้แหละเลขบนเจ็ดกับหก
ค่ะ
เจ็ดสามเจ็ดหก
มักเจ็ดบ่ปู
เด่นเจ็ด
ค่ะ
ร่องหก
มักคู่ใดพิเศษบ่ปูอยู่นี่
ก็เลขเรา เลข เลขบนนี่มัน มันกันมันหน่วยบนหน่วยล่างเพิ่นส่งมาให้
ปูว่าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
มันก็
ปูเปียวมาให้เบิ่งก่อนนะคะเนาะ ว่าข้างบนนะคะ อ่าแม่นหน่วยบนหรือหน่วยหน่วยล่างนะคะ ที่เพิ่นส่งมาให้นะคะเนาะ ต้องรอเบิ่งก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวปูไปเอาข้อมูลมาให้เบิ่งอยู่นะคะ รอก่อนนะคะเนาะ
เออหน่วยบนสามมีสามมีหกมีแปดมีเก้าหน่วยบน สามหกแปดเก้า
หน่วยบนสามหกแปดเก้าติปู
หน่วยบน
อ่ะเดี๋ยวฉบับเขียนอีกใบหนึ่งให้เนาะค่ะเนาะ หน่วยบนมีสามมีหก มีแปดอ๋อสามหกแปดเก้าเนี่ยเนาะปูหน่วยบน
เออ หลักหน่วยมัน
ค่ะ ปูหกกับเจ็ดที่มาทำกันได้เนาะค่ะ
ได้ได้
หน่วยบนคือสามหกเจ็ดเก้านะคะ
รอเลข น้ำผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ
ก็เรียกฝันเนี่ย
บ้านเราฝันดอกเนาะปู
มาท่านได้ฝัน
ค่ะ
ใกล้มือคนแล้ว
ค่ะ เลขฝันกับตรงกับเลขผู้ใหญ่ใจดีคักเนาะปูเนาะ
อืมอืม เขาจะมาเฮ็ดเอาก็ได้จังซี่ผู้ดำให้จังซี่
อ๋อ
นี่
มือมือที่หนูมามือหันเนาะเพิ่นเฮ็ดทำพิธีอยู่นี่
เออนั่นล่ะเฮ็ดเนี่ยได้จังซี่
อ๋อ
สามเนี่ยนี่ศูนย์
โอ้เฮ็ดเฮ็ดจังซี่ติปู่อืม
เออ ผู้ถวายรถเนี่ยได้แสนหนึ่ง
ผู้ใดก็ค่ะปู่
ผู้เพิ่นถวายรถนั่นน่ะ
อ๋อผู้ที่เพิ่นถวายรถให้ปู่นี่ได้แสนหนึ่งอ๋อ
อืมได้แสนหนึ่ง จ่ายเครื่องเดียว
ค่ะ
เลข เลขเขาจ่ายเครื่องเดียวอยู่แล้วศูนย์สามสามศูนย์
กระตรงกันอีกเนาะกับอันผู้ชายงางมาจากศาลปู่ดำเนาะปู่เนาะ
อืม
ปู่ฝัน
เพราะว่าเลขบนมัน เลขบนนั่นมัน เลขล่างมันจะว่าขีดกับครู
เลขล่างขีดกับครูบ่ค่ะ
ขีดกับครู
งวดนี้บ่ค่ะปู่
อ่า
งวดล่างขีดกับครูล่างงวดงวดวันที่
เจ็ดหกมันก็มีเปอร์เซ็นต์มาลำกันได้
หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมนะคะเนาะ
แต่ว่า
ขีดกับคู่นะคะ มาลาง
สาม ไปคูณหลัก หลักหมื่นมัน อีหยังเลขหลักหมื่น คูณหลักหมื่น มันบ่มา เลขล่างนั่นมันดับสาม
งวดนี้บ่ค่ะปู่
เลขสามดับสามบัดนี้ บนเจ็ดบวกสอง ก็เป็นเก้าดับเก้า ดับเก้าเด้อเจ็ดบวกสองดับเก้า
ค่ะ
โนมี
อ่ะเขียนเขียนเลขดับให้หน่อยค่ะปู่
ตัดไว้แล้ว
ดับบนดับล่างนะคะ <laughs> ฉบากกับสิคุยกับปูเสียงดังแน่เด้อค่ะเด้อเว้าคอยปูกับบ่ได้ยินฉบาเว้านะคะเนาะ อ่า เปิดลำโพงค่อยๆนะคะเลี่ยงเสียงค่อยๆนะคะบ่ซั่นสิว่าแอดมินเว้าแรงนะคะ ดับบนเก้านะคะ
หน่วยบวกหน่วยสองบวกสอง ดับสี่งวดก่อนก็ดับสี่
ค่ะ
เจ็ดบวกสองก็ดับเก้างวดก่อนน่ะมันออกเจ็ดสองเด้
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยมันออกอีหยังหนึ่งสองแปด สามไปคูณหลัก หมื่นมันก็ดับนี่ละเลขดับบน
ค่ะ
ดับล่าง สาม นี่แหละมีเท่านี้
ค่ะปู
เอาบวกกันได้หน่วยหน่วยสิบบวกกันล่างน่ะ
ค่ะปู
เนี่ย เลขดับ
ค่ะ
ดับบน
เอา
ก็ดับดับล่างอันนี้ดับล่างสาม
ค่ะ ดับบนเก้ากับสี่นะคะผู้ใดจะซื้อติดเก้าติดสี่อ่ะ ปูว่าดับอยู่ตลอดอยู่เด้อค่ะ ปูว่าสูตรนี้นะคะเนาะ อ่าต้องรอเบิ่งอีกนะคะ รอเบิ่งเลขนะคะเลขล่างสิมานะคะเนาะแล้วก็เลขเลขผู้ใหญ่ใจดีนะคะแล้วก็เลขความฝันปู่แล้วก็มารอเบิ่งว่าอ่าผู้ที่เพิ่นมาทำพิธีขอนะคะอยู่ศาลปู่ดำนะคะเนาะสิได้เป็นตัวใดเพราะว่างวดที่แล้วนะคะ เพิ่นก็ถือกันเป็นแสนนะคะเนาะก็คือได้ศูนย์สามนะคะงวดนี้เดี๋ยวก็รอเบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นจะมาทำพิธีนะคะ มื้อใดเพราะว่า มื้อที่ฉบามาติดตามก่อนหวยออกอยู่ประมาณสามสี่มื้อนะคะเนาะฉบามามาเจอเพิ่นกำลังทำพิธีพอดีนะคะเนาะแต่ว่าฉบาอยู่อยู่บ่ฮอดจนเพิ่นแล้วนะคะ
สองหกสี่แปดเจ็ดสองสาม สามหกหกสามสิบแปด
ค่ะปู่
สามหกสิบแปดนับแปดบน เราไปมาเลขเหลือเท่านี้
เหลือสองคู่บ่ค่ะปู่
อืม เหลือเท่านี้
อ่ะดับแปดบนนะคะ
ดับแปด
อ่ะดับแปดบนนะคะ เขียนเพิ่มเติมด้วยค่ะเด้อ ปูว่า
บางหันก็
ดับแปดบน
สามไปคูณหลักหมื่นมันก็ดับ
ค่ะ
สามสองหก
อืมค่ะปู
หมดก้อนมาในก็ สองบวกสองเป็นสี่บ่มีสี่เจ็ดไปบวกหลักหน่วยบนดับเก้า บ่มี
ค่ะ
อืมก็เหลือซ้ำนี่ดับบนเก้าแปดสี่ดับล่างสามตัวตัวเดียว
อืม
มันได้จังสี่ดับล่าง
ค่ะ อยู่ทุกงวดอยู่เนาะปู
อ่า
หาค่ะ ปูว่าอยู่ทุกงวดอยู่นะคะเนาะสรุปว่าบนเหลือสองคู่นะคะ
แต่ว่าจะเขียนเลข ให้เพราะว่าขันดับตัวนี้แล้วระวังตัวนี้ เจ็ดเจ็ดนี่ระวังดีๆเลข ย่านมันเบิ้ล
อ๋อค่ะ
ย่านเบิ้ลเจ็ดเจ็ด
ค่ะปูอ่ะปูว่าระวัง ระวังเบิ่นเจ็ดเจ็ดเด้อค่ะเด้อนะคะ ระวังเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะคะอ่ะเป็นแนวทางฝากตอนกันไปนะคะ ปูว่ากะล่อนะคะนอกสรุปว่าบนนะคะ วิ่งหกกับเจ็ดปูเด่นเจ็ดนะคะให้ระวังเจ็ดเจ็ดนะคะกะสรุปว่าบนเหลือเจ็ดสามกับเจ็ดหกนะคะ จากเลขสี่คูเนาะ อ่าดับข้างบนก็คือดับเก้าดับสี่ดับแปดนะคะ ดับล่างดับสามนะคะ ปูว่าสูตรดับกะ ดับอยู่ทุกงวดอยู่นะคะเนาะ อ่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อมักชอบก็ตามบ่มักก็ปล่อยผ่านนะคะนำเสนอฝากตอนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่ะปู เลขนี่ก็เป็นของผู้ใหญ่ใจดีคือกันบ่ค่ะบนนี่
การอันนี้เป็นเลขบนเลขปูคำนวณมาถ้ารอเลขผู้ใหญ่ใจดีซื่อ
อ๋อ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ตารางบ่มีบนแม่นบ่ปูอ๋อค่ะ
ๆให้ตาราง รอเลขล่างน้ำเพิ่นกัน
ค่ะ
รอเลขล่างตาจะเจาะมาให้มันว่าสิ
อืม
มาหันเจาะ
หลักหน่วยนี่ก็สูตรปูเอง
มีเท่านั้นล่ะลักหน่วยมัน
ค่ะ
เพิ่นเจาะมาให้ว่างันก็ศูนย์สองศูนย์สาม มันก็เข้าตัวกลับก็ถือว่าถืออยู่สองทางหนึ่งเนาะ
แมนแมนค่ะปูถือกอยู่ค่ะ
กลับเอาเหรอ
อ่ะรอเด้อค่ะเด้อ
บ่ได้บินบ้านเมื่อเช้านี่ฝนตกแห้ง
<laughs> ตกแห้งอยู่ค่ะ
เอ้ยบ้านจะบ่เศร้าเว้ย
หัวตะเศร้านี่ละปูฝน จังว่าหัวตะได้ออกมาหาปู
<laughs> เออ
ค่ะ เอฟ ซี นี่ก็บ่ายสามนะคะเจ้าบ่าวว่าสิมาแต่มื้อเช้าฝนตกแห้งค่ะตกแต่ตีห้านะคะเพิ่งเช้าบ่ายสามนี่เจ้าบ่าวก็เลยฝ่าออกมาเลยนะคะเนาะ อ่ะจังใดก็ฝากตอนกันเด้อค่ะเด้อนะคะจังใดก็รอเลขผู้ใหญ่ใจดีนะคะเนาะ
เขาเจ้ามีหมองมา
ค่ะปู
เรียกเขาเจ้ามีหมองมา
ค่ะ เอาค่ะสุดท้ายก็กราบขอบคุญขอบคุณภูด้วยค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางนะคะให้ เอฟ ซี แฟนคลับท่านช่องได้มีโชคมีลาภสาธุค่ะปู